กงส้มได้นะคะ เป็นถั่วแปบค่ะ เป็นถั่วแปบ กับบวบนะคะ บวบค่ะ ผักบวบนะคะ อันนี้เป็น อะไรเขาเรียก ถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบยังไม่ทันเป็นฝักนะคะ เดี๋ยวเป็นฝักค่ะ จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะถ่ายผักบวบนะคะ อันนี้เป็น อะไรเขาเรียก ถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบยังไม่ทันเป็นฝักนะคะ เดี๋ยวเป็นฝักค่ะแบบนี้นะคะ ถั่วแปบนี่แกงส้มได้ค่ะ เป็นผักบวบให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ผักบวบนะคะ ผักบวบค่ะนี่ถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบนะคะ ยังไม่ทันเป็นฝักค่ะ ยังไม่ทันเป็นฝักนะคะ อันนี้คือพุ่มบวบนะคะ บวบค่ะ ผักบวบ ก็สวยๆงามๆค่ะ สวยๆงามๆบวบงามๆนะคะ อันนี้คือพุ่มบวบนะคะ บวบค่ะ ผักบวบ ก็สวยๆงามๆค่ะ สวยๆงามๆบวบงามๆนะคะ แล้วก็มีบวบค่ะ มีบวบนะคะ บวบก็เป็นลูกแล้วค่ะ บวบก็เป็นลูกแล้วนะคะ บวบก็เป็นลูกแล้วค่ะ ปล่อยลูกไปก็จะใหญ่นะคะ จะใหญ่จะโตค่ะ บวบนะคะ บวบ อันนี้ผักบวบค่ะ ผักบวบนะคะ ผักบวบค่ะ แม่ปณีก็อยากนำเพื่อนๆมาดูค่ะนำเพื่อนๆมาดูชมนะคะ อันนี้ก็ให้ขึ้นต้นมา เป็นถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะ อยู่ปนกันค่ะ ค่ะ อันนี้ผักบวบนะคะ ผักบวบค่ะ อาจจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ สวยงามค่ะ สวยงามนะคะ แบบนี้นะคะ ถั่วแปบนี่แกงส้มได้ค่ะ นี่ก็พืชผักสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ ก็มีแตงไทยนะคะ แตงไทยค่ะ ปลูกเอาไว้ก็ไม่งามเท่าไหร่นะคะ เป็นถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะ อยู่ปนกันค่ะ เป็นถั่วแปบค่ะ ถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะ อยู่ปนกันค่ะ ผักบวบนะคะ อันนี้เป็น อะไรเขาเรียก ถั่วแปบค่ะถั่วแปบยังไม่ทันเป็นฝักนะคะเดี๋ยวเป็นฝักค่ะ เป็นบวบกลมค่ะเป็นบวบกลมนะคะไม่ยาวค่ะลูกอยู่ข้างในนะคะหอยตรงเตมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เนี่ยปณีก็อยากนำเพื่อนๆมาดูค่ะนำเพื่อนๆมาดูชมนะคะ อันนี้ก็ให้ขึ้นต้นมา เป็นผักบวบ เป็นถั่วแปบค่ะถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกันค่ะ แปบค่ะถั่วแปบ ยังไม่ทันเป็นฝักนะคะยังไม่ทันเป็นฝักค่ะก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ถั่วแปบค่ะจะเป็นฝักแบบนี้แต่เป็นเครือจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ สวยงามค่ะสวยงามนะคะให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ผักบวบนะคะผักบวบค่ะนี่ถั่วแปบค่ะถั่วแปบนะคะยังไม่ทันเป็นฝักค่ะ ยังไม่ทันเป็นฝักนะคะค่ะ บวบค่ะบวบนะคะ เป็นบวบ เขาเรียกบวบอะไรไม่รู้นะคะกลมๆค่ะ เป็นบวบกลมค่ะเป็นบวบกลมนะคะไม่ยาวค่ะลูกอยู่ข้างในนะคะหอยตรงเตมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะค่ะ อันนี้ผักบวบนะคะผักบวบค่ะ ค่ะ สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆนะคะ แบบนี้นะคะ ถั่วแปบนี่แกงส้มได้ค่ะ อันนี้ผักบวบนะคะผักบวบค่ะ แล้วก็มีบวบค่ะมีบวบนะคะบวบก็เป็นลูกแล้วค่ะบวบก็เป็นลูกแล้วนะคะ บวบก็เป็นลูกแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ผักบวบนะคะผักบวบค่ะนี่ถั่วแปบค่ะถั่วแปบนะคะยังไม่ทันเป็นฝักค่ะ ยังไม่ทันเป็นฝักนะคะค่ะ อันนี้ผักบวบนะคะผักบวบค่ะ ให้เพื่อนๆได้ดูค่ะ ผักบวบนะคะผักบวบค่ะนี่ถั่วแปบค่ะถั่วแปบนะคะยังไม่ทันเป็นฝักค่ะ ยังไม่ทันเป็นฝักนะคะ แต่บวบเป็นแล้วนะคะบวบเป็นแล้วค่ะเขาเก็บไปเพิ่งหมดนะคะเหลือแต่เครือมันค่ะเหลือแต่เครือมันนะคะ นี่คือถั่วแปบจะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะคะ สวยงามค่ะสวยงามนะคะ เป็นผักบวบ เป็นถั่วแปบค่ะถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกันค่ะ แต่บวบเป็นแล้วนะคะบวบเป็นแล้วค่ะเขาเก็บไปเพิ่งหมดนะคะเหลือแต่เครือมันค่ะเหลือแต่เครือมันนะคะ นี่คือถั่วเป เป็นบวบกลมค่ะเป็นบวบกลมนะคะไม่ยาวค่ะลูกอยู่ข้างในนะคะหอยตรงเต็มไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าไม้ค่ะขึ้นต้นไม้นะคะสวยๆงามๆค่ะมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เอากินยากนะคะแต่มันขึ้นต้นไม้ค่ะ นี่ก็พืชผักสวนครัวนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะก็มีแตงไทยนะคะแตงไทยค่ะปลูกเอาไว้ก็ไม่งามเท่าไหร่นะคะ เป็นถั่วเปบค่ะถั่วเปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกันค่ะ เป็นถั่วเปบค่ะถั่วเปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกันค่ะ ไม้ค่ะขึ้นต้นไม้นะคะสวยๆงามๆค่ะมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เอากินยากนะคะแต่มันขึ้นต้นไม้ค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะถ่ายนะคะ ผักบวบนะคะ อันนี้เป็น อะไรเขาเรียก ถั่วแปบค่ะถั่วแปบยังไม่ทันเป็นฝักนะคะเดี๋ยวเป็นฝักค่ะ เป็นถั่วแปบค่ะถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกันค่ะ บวบค่ะบวบนะคะ เป็นบวบ เขาเรียกบวบอะไรไม่รู้นะคะกลมๆครับนะคะ เป็นผักบวบค่ะ สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆนะคะ อันนี้คือพุ่มบวบนะคะบวบค่ะผักบวบ ก็สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆบวบงามๆนะคะ เป็นบวบกลมค่ะเป็นบวบกลมนะคะไม่ยาวค่ะลูกอยู่ข้างในนะคะหอยตรงเต็มไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่า เป็นผักบวบแล้วก็มีบวบค่ะมีบวบนะคะบวบก็เป็นลูกแล้วค่ะบวบก็เป็นลูกแล้วนะคะ บวบก็เป็นลูกแล้วค่ะ แอบค่ะถั่วเปบ ยังไม่ทันเป็นฝักนะคะยังไม่ทันเป็นฝักค่ะก็ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ถั่วแปบค่ะจะเป็นฝักแบบนี้แต่เป็นเครือ เป็นถั่วแปบค่ะถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกันค่ะ ผักบวบนะคะ อันนี้เป็น อะไรเขาเรียก ถั่วแปบค่ะถั่วแปบยังไม่ทันเป็นฝักนะคะเดี๋ยวเป็นฝักซ้ายค่ะขึ้นต้นไม้นะคะสวยๆงามๆค่ะมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เอากินยากนะคะแต่มันขึ้นต้นไม้ค่ะ อันนี้คือพุ่มบวบนะคะบวบค่ะผักบวบ ก็สวยๆงามๆค่ะสวยๆงามๆบวบงามๆนะคะแกงส้มได้นะคะ เป็นถั่วแปบค่ะเป็นถั่วแปบ กับบวบนะคะบวบไอค่ะขึ้นต้นไม้นะคะสวยๆงามๆค่ะมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เอากินยากนะคะแต่มันขึ้นต้นไม้ค่ะ ไอค่ะขึ้นต้นไม้นะคะสวยๆงามๆค่ะมันก็จะขึ้นไปแล้วก็เอากินยากนะคะแต่มันขึ้นต้นไม้ค่ะ เป็นถั่วแปบค่ะถั่วแปบกับบวบอยู่ปนกันนะคะอยู่ปนกัน